มีอะไรฝากถึงคนที่อยากมาทำโคกหนองนาไหมครับแม่ครับ
ยิ่งสูง ค่ะก็ขอให้รีบทำแต่ก็ศึกษามันไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราดูในคนที่เขาสำเร็จแล้วเนี่ยส่วนมากสำเร็จแล้วเราถึงจะเห็นอย่างเงี้ย
คลิป ครับ ครับ
ถ้าเราจะเตรียมตัวเกษียณอย่างนี้ก็ต้องมามาก่อนเกษียณ
ครับ มาก่อนเกษียณ
ตอนที่ยังมีแรงอยู่
ยังมีแรง
มันเริ่มต้นมันเหนื่อยทุกอย่างแต่ก็เรามองอนาคตมันก็ดูแล้วมันก็มีความสุขมี
คุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะวันนี้เรามีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมสวนคุณแม่นาเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ จ้ะ
อ่าแปลงตรงนี้ผ่านมาประมาณกี่เดือนแล้วครับ
เกือบปีแล้วนะ
เกือบปีเนาะ
ค่ะ
อ่าก่อนแรกแนะนำตัวหน่อยนะครับอ่า
แม่นานะคะที่เคยมาตอน
แม่นา ครับ
มีนามั้งใช่ไหมใช่ใช่
ช่วงมีนา แล้วว่าก็ใกล้เกือบปีละ
ใช่เกือบปีอ่า
อ่าเกือบปีละที่เราได้มาขุด
ค่ะมาคุย
แปลงตรงนี้อยู่ที่
บ้านคำแดงอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับผม ครับ
เข้าน่าจะห้าหกเดือน
ห้าหกเดือน
ตั้งแต่ปลูกมา
ครับ
ก็มีผลผลิตมีถั่วได้กินถั่ว
ได้กินถั่ว
แตงกวา
แตงกวา
ฝรั่ง
ฝรั่งอ่าฝรั่งนี่โตง่าย
<laughs> ใช่
ได้ผลผลิตไวมาก
ได้ผลผลิตไวใช่ข่า
<laughs> ครับ
ตะไคร้อะไรจ้ะ
ตะไคร้ แล้วก็จะมีปลาเนี่ยโตไวมาก
ก็ใช่ปลา
ครับ
ปลาเยอะมาก
ปลาเยอะมากเลย
จ้ะ <laughs>
<laughs> อันนี้เห็นว่าคุณพ่อเอามาปล่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ปล่อยหลายหมื่นตัวด้วย
หลายหมื่นตัวเลย
ใช่ แล้วแต่มีปลาบึกสี่ตัว
<laughs> ปลาบึกสี่ตัว ที่เหลือก็จะเป็นปลา
<laughs> เป็นปลานิลทับทิมปลาหมอ
ทับทิมปลานิล ปลาหมอ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
จ้ะ
ก็จะเป็นปลากินพืช
ใช่จ้ะปลาที่พืชทั้งหมดเลย
เห็นว่าคุณแม่ไม่รับประทานใช่ไหมปลา
เขาบอกปลานี่กินไม่ได้
ปลามันกินไม่ได้ แต่คนงานมาก็จับกินบ้าง
ปลากินได้ถ้าถ้าเราไม่อยู่ให้กินได้แต่ถ้า
<laughs>
ถ้าแม่อยู่ห้ามกิน
ห้ามกินห้ามไม่เห็นนะ <laughs>
ใช่ เขาบอกว่าปีใหม่เขาจะมาแล้วจะไล่แม่ลงกรุงเทพ
เออ <laughs> คนอื่นก็จะจับปลาแม่กินแล้ว
ใช่ กลับมาสงสัยหาย
อืม <laughs> ก็ถือว่าเปลี่ยนไปเยอะเนาะ
จ้ะ
จะมีการสร้างบ้าน
จ้ะเปลี่ยนไปเยอะทางบ้าน
มีโรงเรือน มีห้องน้ำ
โลชา
มีระบบโซลาร์เซลล์
ค่ะ ครบ
แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นสะพาน
ใช่ สะพานก็ก็ลงทุนเยอะอยู่
อืม ครับ
ตอนแรกบอกทำสะพานเล็กๆให้หน่อยเกือบแสน
ครับ <laughs>
<laughs> พี่ชาย
แล้วก็ แล้วก็จะมีรั้วด้วย
ใช่รู้ว่า
อืม
ว่าลงทุนเพราะว่าความปลอดภัยด้วย
ครับ ความปลอดภัยเนาะ
ต่อไปก็เดี๋ยวหมดหน้าเกี่ยวข้าวเขาควายวัวเขาก็จะลง
วัวควาย เห็นว่ารอบที่แล้วที่ผมโทรมาหาคุณแม่ว่าปัญหาก็คือวัว
ใช่ วัว
วัวเข้ามากิน
มากินทุเรียนกิน
มากินทุเรียน
กิน ขนุน
เอาต้นขนุนต้นทุเรียน
ที่เราปลูกไว้แรกๆอ่ะ
อ่า
โดนกินหมดเลยฝั่ง
เหลือแค่กิ่งก้านมัน
แล้วมันถ้ามันทำกินเราตายเลยนะเลี้ยงยังไงก็ไม่โตวัวควายกัด
อืม ครับ
อ่า
อืม
ก็แปลกเหมือนกันมันมันกัดใบกัดยอดไปมันก็เหลืออยู่แต่ว่าเราก็เลี้ยงเลี้ยงมันก็
ครับ ครับ ครับ
มันก็ไม่ไม่ไม่รอด
อืม
ก็เหมือนมันมีเชื้อจาก
ครับ
สัตว์
อา มันอาจจะเป็นแบคทีเรีย
ใช่
อะไรสักอย่างเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
ครับ ก็เลยล้อมรั้ว
ก็เลยล้อมรั้ว
ลวดหนามตาข่าย
ลวดหนามแล้วก็ตะข่ายอีก
สอง ชั้นเลย สามสอง
ใช่ <laughs> แล้วโซลาร์เซลล์ก็
สอง โอ้ ติดรอบ
ติดรอบ
โอ
จนเหมือนกับ้เหมือนกับหมู่บ้านหนึ่งเลย
<chuckles>
คือแม่
ดึก ๆ เนี่ยก็สว่างเลย
ใช่ แม่เป็นคนกลัวความมืด
อื
ไปไหนมืดมืดเนี่ย
ม ครับ
ไม่ได้เลยมันมันอยู่ไม่ค่อยได้
อา ครับ
ถ้าออกจากบ้านก็คือต้องสว่าง
อืม
เออเราเคยอยู่แต่สว่าง
อา อยู่แต่ในเมืองในที่สว่าง
ใช่ พอถ้ามาอยู่นี่ก็ติดแฟนก็ไม่ว่าอะไรติดแม่ก็ติดเลยเพราะเขารู้เขารู้นิสัยว่าเรากลัวความมืดเนี่ย
ครับ <chuckles> อา มีกล้อง
ใช่มีกล้องวงจรปิด
วงจรปิดด้วยเนาะ อา
หนึ่งสองสามสี่
ครับ โอ้ หลายที่เลย
สี่ตัว <laughs> คือมองรอบ
<chuckles> ดูออนไลน์ได้
มองรอบทิศใช่ใช่
เออ
มานี่ก็ดูกล้องบ้านที่บ้านมาที่ที่ที่สวนก็ดูที่บ้าน
อา ครับ บ้าน <laughs>
<laughs> ใช่
นี่แหละครับ พอเราไปอยู่ในบ้าน อยู่ในเมือง เราก็คิดถึงสวน
ใช่
อยู่สวนก็คิดถึงบ้าน
คิดคิดถึงสวนกว่านะแต่ที่ที่นู่นน่ะคิดถึงลูกเท่านั้นห่วงลูกแต่นี่ห่วงทุกอย่างเลย
คิดถึงสวนกว่า เออ ครับ
<laughs> ห่วงต้นไม้ห่วงปลาห่วงควาย
<chuckles> เออ <chuckles> เห็นว่ามีน้องควายมา
ใช่
ตัวหนึ่งเนาะ
ใช่เพิ่งได้มาสามวันน้องกฐิน
อืม เอางานกฐินจับฉลากได้
จับฉลากได้ใช่
โอ้ ถือว่ามีบุญแล้วที่ได้มาอยู่กับคุณแม่เนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
อย่างน้อยมันก็ได้กินหญ้า
ใช่
ได้ ได้มูลมาลงต้นไม้
อืมใช่เราก็ได้ประโยชน์จากมูลเขา
อืม ครับ อืม
แล้วหญ้าเราก็เยอะแยะ
เยอะครับ
อืม เนี่ยตัดบางทีก็ทิ้งไปไปเป็นปุ๋ยเปล่าๆไปเป็นปุ๋ยด้วยแต่ว่า
ครับ อืม ครับ
พอเรามีตัวเล็กมาก็ได้ได้ประโยชน์ใช่
ได้ตัด <chuckles>
ก็กินเก่งด้วยนะตัดที
ครับ ใช่ไหมครับ อายุอายุน่าจะประมาณปีเนาะ
ตะกร้าก็หมด น่าจะปีกว่าแล้วล่ะจ้ะ
ครับ อืม
อืม
แล้วตรงนี้คุณแม่เจอปัญหาอะไรบ้างไหม ที่ตั้งแต่เริ่มทำมาน่ะ ที่เห็นหลัก ๆ เลย
ตอนแรกก็สุดนะสุดไอไอไอ
อืมดินทรุด
ดินดินสุดดินดินเซาะ
อาเซาะ ครับ เจอฝน
ใช่ฝนเพราะเพราะเพราะว่าเราเราปลูกต้นไม้ไม่ทัน
อืม ไม่ทัน
ใช่
ครับ
ถ้าถ้าเราปลูกแบบอย่างเนี้ย
ครับหญ้า
แม่เพิ่งเอามาลงไอ้ต้นไอ้
ครับ
ตะไคร้อะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
แล้วเขาก็เราคิดว่าน้ำน่ะมันจะอยู่แค่นี้ใช่ป่ะ
ครับ
แล้วตะไคร้มันก็ขึ้นงามแหละแต่พอน้ำมันมาจริงอ่ะ
อื ม น้ำมันเต็ม
มันเต็มตะไคร้ก็ตายหมดเลย
อืม ครับ
ใช่แต่ก็ก็ไม่พังเยอะ
ก็คือ ครับ
จ้ะก็มีหญ้าขึ้นมาคุมใช่
ก็ มีหญ้าขึ้นครับเป็นเรื่องปกติเนาะแม่เนาะเรื่องเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว
ใช่ใช่ จ้ะ
มันจะมีเซาะมีพังบ้าง
ใช่ เราก็ตรงไหนมันซ่อมมากๆแล้วก็เอาหญ้า
โปะซ่อม
ไปโปะไปซ่อม
ครับ ค่อย ๆ ตอนนี้ดินก็น่าจะอยู่ตัวแล้ว
นี่ อยู่ตัวละอยู่ตัวจ้ะ
ครับ อืม
ตรงไหนมันหนักๆแม่ก็จะเอาไม้เอาอะไรไปตอกให้มัน
ครับ
อยู่ เอาเอาต้นต้นหญ้าต้นหญ้าแฝกไปลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ ก็นี่แหละครับ คือ
ใช่
ปัญหาก็คือเป็นการเซาะการพัง เป็นเรื่องปกติ
ใช่ ใช่
ของดินเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่มันก็จะให้สวยเหมือนที่เรา
ครับเราค่อยๆ จินตนาการ
จินตนาการมันก็ไม่ใช่แต่แต่มันก็
<chuckles> ครับ ครับ
ก็พอใจนะในในในอย่างนี้
ครับ ครับ มันก็ธรรมชาติเนาะแม่เนาะครับ
ใช่ใช่
อืม
เรามองมันก็ไม่ได้มันพังแต่มันก็ไม่ได้พังจน
ถล่มแบบ
ถล่มไปเลยมันก็เป็นรอยเซาะพอพอหมดหน้าฝนมันก็งาม
อา มันเป็นรอยเซาะคน ครับ งาม ตอนนี้หญ้าก็ขึ้นต้นไม้ก็โต
ก็ ใช่ จ้ะ
ครับ อืม
ต่อไปไอ้รากต้นไม้มันก็จะเกาะจะลายมะพร้าวก็ยาวแล้วนั่นน่ะ
ครับ <chuckles> มะพร้าวก็ขึ้นดีแล้วนะ
ใช่ใช่
อา เริ่มน่าจะติดหมดแล้วครับ
อ่า ติดหมดแล้ว
อืม
เนี่ยวัวยังกัดเลยนะไอ้มะพร้าวอ่ะอืม
ครับ ใช่ไหมครับ <laughs>
แหมกินเลย
รอบรอบที่แล้วผมขอไอ้สั่งต้นมะพร้าวกับแม่ด้วยเนาะแต่วัวกินกิน
เออ วัวกิน <laughs>
<chuckles> แม่ก็เลยเบี้ยวผมเลย ไม่ให้ผมเลยนะ <chuckles>
นี่แม่กองไว้ตรงนี้ของหนูอ่ะไอ้กองไว้ตรงนี้มันกลับมันกินหมดเลย
เออ ครับ อ๋อ <chuckles>
ใช่ของแม่ที่ปลูกทางโน้นมันก็กิน
ก็กินใช่ไหมครับ
ใช่ แม่ได้สั่งมาเพิ่ม
อืม ครับ
แม่กินกินทุกอย่างที่อยู่ในนี้
อืม ครับ
เข้ามาเป็นฝูงเลยอ่ะ
ครับ นั่นแหละเราก็เลยต้องทำรั้วเนาะ
ใช่
ครับ
ก็ก็หมดงบงบเยอะมากว่ามัน
อืม <chuckles> ครับ
ตอนแรกว่าจะไม่เท่าไหร่เออไปไปมามาก็
หมดเป็นล้านแล้วแหละครับ <chuckles> ล้าน <chuckles>
หลายล้านกว่าแล้ว
ล้านกว่า <chuckles> ก็ค่อย ๆ ทำเนาะแม่เนาะ
จ้ะนี่ค่อยๆทำขนาดเราเตรียมตัวเป็นเป็นสิบปีนะ
ครับ อืม สิบ ปีครับอืม
จ้ะ ก็ยังก็ยังปัญหายังมีปัญหาเราคิดว่าเออเราพร้อมแต่มันก็คือถ้าลงมือทำมันถึงจะรู้
ครับ ใช่ครับ
ปัญหา
คือเราลงมือทำก่อน เราค่อยเรียนรู้จากปัญหา
ใช่ ใช่
ครับ อันไหนถูก อันไหนผิด อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่จ้ะ
ครับ
แต่การเตรียมตัวก็ก็สำคัญ
อืม ครับ
จ้ะ
ศึกษาข้อมูลให้ดี <chuckles>
ใช่ <laughs> นี่ศึกษามาเรื่องต้นไม้เรื่องอะไรก็ยังก็ยังงงอยู่เหมือนกันพอมาทำมันก็ไม่ได้
<chuckles> ครับ มันก็จะมีทั้งแมลง
<laughs> ใช่
ทั้งพืชทั้งดินอะไร
โอ้หนักเลยอ่ะ
ครับ บางทีปลูกไปก็ไม่รอด
ใช่
ผลผลิตไม่ได้ก็มี
แต่กำลังงามอ้าวอยู่ทำไมใบแห้งใบร่วงใบ
<chuckles> ครับ
เป็นเหมือนราสนิมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็ก็ยากอยู่เหมือนกันแต่ก็เออก็ก็พอใจใน
อืม ครับ พอเราได้ลงมือทำเอง
ใน ใช่ ก็คือเราได้ทำเองนี่แม่ปลูกเองเกือบทั้งหมดเลยนะ
ครับ เกือบทั้งหมดเลยใช่ไหมครับโอ้เก่งมาก
ใช่บางทีขุดจนมือมือแตกเลยอ่ะ
<chuckles>
กลับไปลูก
ครับ
จากน้ำหนักเคยสี่สิบไอ้ห้าสิบห้าสิบหกห้าสิบห้านะ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้สี่สิบหก
อ๋อ ลดไปเป็น สิบ โลนะ หรือเปล่า <chuckles>
<laughs> ใช่
ห้าสิบ กว่าเลย
ใช่เหลือสี่สิบหก
อืม
จนไปหาหมอเขาบอกเป็นอะไรเปล่าเนี่ย
<chuckles>
ตรวจยาย
หมอก็บอกว่าสุขภาพปกติแข็งแรงปกติ
ใช่ แข็งแรงกว่าเดิมอีกแต่ว่าเขาบอกว่าให้ให้กินไข่เยอะๆหน่อย
อืม
ผอมเกินเขาบอก
ครับ <chuckles> ที่ไหนเรามาลงมือทำเราออกกำลังกายเนาะ
<chuckles> ใช่
เพราะว่าเราแข็งแรงขึ้น
ใช่ไม่แม่นี่เห็นจอบไม่ได้เลยนะ
ใช่ไหมครับ
มันต้องจับอย่างอย่างเราไปรดต้นไม้เงี้ย
<chuckles> ครับ
พอเห็นต้นไหนหญ้าอย่างเงี้ยต้องไม่ได้แล้ว
อือฮึ
ต้องทำต่อบางทีทั้งวันนะอยู่อย่างเงี้ยจนลืมข้าวปลาไม่ได้กินเลยลืม
ครับ <chuckles> เพลินเลย
ใช่มันเพลินมันเหนื่อยแต่มันมันมีความสุข
ครับ มีความสุขเนาะอืม
ใช่ แฟนเขาบอกทำทำไมทำไมทำขนาดนี้ มันก็มีมันก็สนุกนะพ่อ <chuckles>
<chuckles> ครับ <chuckles>
มีความสุขในในในการได้ลงมือทำ
อืม ได้ลงลงมือทำเนาะ
ในสิ่งที่เรารัก
ครับ
ใช่
อืม นี่แหละครับ ก็คือเราได้ลงมือทำ
ใช่
ได้ปลูกต้นไม้เอง
ใช่
ได้ลองผิดลองถูก
ใช่ ใช่
เนาะ
เอาเราก็ดูเราก็ปรึกษา
ครับ
คนอื่นเพื่อนเพื่อนเราว่างที่เขาเคยทำก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่อาจารย์ที่เขา
อืม ดูคงดูคลิป <chuckles> อาจารย์แหละอาจารย์
อาจารย์หลายอาจารย์อยู่แล้ว
ครับ <chuckles>
ใช่ ก็ก็มีความสุข
นะ ครับ
ดีอะแม่ว่ามันคือบั้นปลายชีวิตก็ได้อยู่อย่างนี้ก็
ครับ สัก
ก็เหมือนเออ
น่าจะอีกสักปีหนึ่งเนี่ย
สมบูรณ์แบบอ่ะ
น่าจะต้นไม้น่าจะท่วมหัวแล้ว
ใช่ ใช่อืม
ตอนนั้นจะได้มีร่มเย็นแล้ว
จ้ะใช่
ครับ
ก็ก็ยังดีที่หนูเอาอันนี้ไว้ใช่และไอ้ต้นนั้นก็งามเห็นไหม
ต้นไม้ไว้ อ๋อ ต้นนู้นใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ นั่นต้นดั้งเดิมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ตอนนั้นที่รกๆเล็กๆอ่ะ
อ๋อ อา ใช่ๆ
อ่าแม่ก็ไปถากถางข้างล่างออก
ๆ ๆ ครับ อืม ครับ
เนี่ยมันก็โตงาม
แต่ตรงเนี้ย ตรงนี้เราไปยืน ไปนั่งเล่นแถวนั้นลมเย็นมากเลยนะครับ
ใช่ใช่
รู้สึกอากาศเย็นดีมากเลย
อ่า เย็นนี่กลางคืนนี่ไม่ได้เปิดแอร์เลย
ใช่ไหมครับอากาศเย็นเลย
เย็น ใช่
อืม
กลางวันก็นี่แหละมันก็ร้อนแดดร้อนนั่นแหละ
ครับ อืม
แต่เราใช้ไฟโซลาร์เซลล์ยิ่งแดด
<chuckles>
ถ้าถ้าเราเข้าห้องแอร์ก็ สบายไม่เป็นไร
สบายเลยครับ แดดดี
ใช่
ๆ เรา แต่อยู่นี่แม่ใช้เป็นโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์หมดเลย
อ๋อ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้า
ไม่ไม่มาไฟฟ้ามาไม่ถึงเพราะเราอยู่ไกลแล้วยังไม่มีบ้านเลขที่
อืม
แต่ถึงมีบ้านเลขที่มันก็ไกลจากหมู่บ้านเกินไปมันลงทุนสูง
อ๋อ ครับ อ๋อ ก็เลยใช้พลังงานโซลาร์เซลล์
ใช่
แบตเตอรี่
ใช่
มีแอร์ด้วย
มีแอร์มี
เป็นอ่า เป็นระบบ
เครื่องทำน้ำอุ่นมีอะไรพร้อม
ไม่ทำอุ่นอืม ชื่อน้องอะไรครับ? น้องพีทมา <chuckles> อ่ะให้อาหารปลาเลย
ผิดครับ ไป
เดี๋ยวดูดิ
ดู
อืม อ่ะ เออ
อืม
<chuckles> ได้ตกบ้างยังเนี่ยปลาตรงนี้ อยากให้ตกไหม <laughs>
นี่แหละนี่ เนี่ยเคยตกเขาเอาอะไรไปหย่อนได้
เออ
ติดมาเต็มเลย <laughs> แม่บอกปล่อยเดี๋ยวนี้
<laughs> <laughs> อืม นี่ โอ้ย ปลาเยอะเลย
ปลาอะไรมั่งคิดรู้ไหม
โอ้ปลาตะเพียน ทับทิม อืม
อืมโอ้โหโอ้โอ้โอ้
อุ้ยโดด โดด <chuckles> กินไม่รู้จักอิ่มเนื้อปลานี่ครับให้ตอนไหนก็มาครับ
ไม่อิ่มไม่รู้จักอิ่ม แต่ทำมันมันเริ่มต้นมันเหนื่อยทุกอย่างแต่ก็เรามองอนาคตมันก็ดูแล้วมันก็เออมันก็
ครับ
มีความสุขมี
อืม
มีพลังอ่ะ
มีพลังเนาะ
จ้ะ
ผมเชื่อว่าสุขภาพแม่ต้องดีขึ้นแน่นอน
ใช่ <laughs> ใช่
<laughs> ได้ลงมือทำจับจอบจับเสียมเองเนาะ
ใช่
อ่ะก็ประมาณนี้เนาะกับบ้านสวนแปลงเกษตร
จ้ะ
ของคุณแม่นาเนาะระยะเวลาไม่ถึงปี
ค่ะสวน ไม่ถึงปีจ้ะ
ครับก็น่าจะประมาณเจ็ดแปดเดือนเพราะเราขุดช่วงมีนา
น่าจะเจ็ดแปดเดือนใช่ ใช่
ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควร
ใช่ อืม
จากพื้นที่นาข้าว
ใช่กลายเป็นโคก
เป็นโคกหนองนาบ้านสวน
หนองนา บ้านสวน
แล้วที่ก็เป็นที่รูปทรงแปลกๆด้วย
<laughs> ลูกทรงสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมยาวๆ <laughs> สำหรับพี่ท่านไหนที่มีพื้นที่แบบนี้เก็บ
ค่ะ
แนวทางแปลงของคุณแม่นา
จ้ะ ค่ะ
เป็นไอเดียแนวทางได้ไปออกแบบประยุกต์นะครับก็
ค่ะก็น่ารักดี
ครับ <laughs> มีอะไรฝากถึงคนที่อยากมาทำโคกหนองนาไหมครับแม่ครับ
ค่ะ ยิ่งสูง ค่ะก็ขอให้รีบทำแต่ก็ศึกษามันไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราดูในคนที่เขาสำเร็จแล้วเนี่ยส่วนมากสำเร็จแล้วเราถึงจะเห็นอย่างเงี้ย
คลิป ครับ ครับ
ถ้าเราจะเตรียมตัวเกษียณอย่างนี้ก็ต้องมามาก่อนเกษียณ
ครับ มาก่อนเกษียณ
ตอนที่ยังมีแรงอยู่
ยังมีแรง
ใช่
บางทีมีเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีแรงด้วย
ใช่ไม่ก็ให้เราให้คนอื่นทำมันก็ไม่ถูกใจเหมือนเราทำใช่
ไม่เหมือนไม่เหมือนที่เราทำ อืม
เพราะถ้าเรารักจะทำก็ต้องเตรียมตัวเตรียมเงิน
ครับ เตรียมเงิน
เตรียมกำลังด้วยใช่
ครับกำลังด้วยมีเงินอย่างเดียวไม่ต้องมีกำลัง
ใช่นี่ ต้องมีกำลังมีความรักมีความใส่ใจใช่ใช่ค่ะ
อ่า ครับ อืมนี่แหละครับก็สามารถเก็บเป็นแนวทางไอเดีย
ค่ะ ค่ะ
แนวคิดของคุณแม่นาได้เนาะ
ค่ะ
กับแปลงตรงนี้พื้นที่สี่ไร่เนาะแม่เนาะ
สี่ไร่จ้ะ
สี่ไร่นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากทุกท่านกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า
จ้า ค่ะ
พาไปชมที่ไหนนะครับรอรับชมได้เลยเนาะอ่ะโอเควันนี้ขอตัวนะครับสวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะดีค่ะ
การเกษตรทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงประทานไว้ให้คนไทยทำกิน ให้ดินดีให้พื้นที่ชุ่มชื้นให้เกิดความยั่งยืนต่อเกษตรกรไทย กำเนิดโคกน้องนาโมเดล เกษตรผสมผสานจัดการพื้นที่ทำกิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในที่ดิน ให้เรามีกินอย่างเพียงพออย่างพอเพียงโคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกน้องนาโมเดล โคกหนองนา จะนำพาสู ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกน้องนาโมเดล ทำเกษตรตามศาสตร์พระราชาหนีออกจากปัญหาหนีจากความวุ่นวาย ทั้งวิกฤตโควิดทั้งภัยร้ายออกจากความวุ่นวายมาอยู่กับโคกน้องนา ทำเกษตรผสมผสานที่บ้านเรามีน้ำมีข้าวมีผักมีปลามีอาหารผลไม้ปลูกกินตามฤดูกาลมีความสุขอยู่ที่บ้านครอบครัวสุขสันต์มีโคกน้องนาโคกน้องนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกน้องนาโมเดล โคกน้องนา จะนำพาสู่ความยั่ง